เขาบอกตรงๆจะพาไปเอาผัวฝรั่งไม่ต้องอยู่เอาแล้วผัวไทยมันลำบาก เผื่ออนาคตกูจะดีกว่าเก่าวะ
ไว้ใจคนอื่นมากเกินไปเอาเงินสดของบัตรเครดิตไปลงทุนไม่มีปัญญาจะจ่ายถูกยึดถูกประกาศขายบ้าน
ลอตเตอรี่ไหมคะ
ใครๆก็หวังว่าจะไปขุดทองที่ภูเก็ต ไปกลับก็เป็น 3,000 กว่าโล
จะเรียนให้จบเพื่อพาทุกคนออกไปใช้ชีวิตข้างนอกไปเริ่มต้นใหม่ที่แบบดีกว่านี้ค่ะ
ผมโดนยิงคนเดียวครับ
ผมกลัวด้วยครับ ทำใจยากครับว่าจะทำงานเก็บตังค์ ไม่ได้ครับมีสงครามต้องกลับมาก่อน คนที่บ้านเขาบอกว่าถ้าอายุอย่างน้อยให้ไปต่างประเทศเลยครับ บ้านหลังนี้เขาเคยไปอิสราเอลครับบ้านหลังนี้ด้วยครับที่ไป
อ๋อนี่หลังนี้ด้วยนี่คือเดินมาเนี่ยติดติดกันเลยนะที่ทุกหลังจะต้องเคยไปทำงานต่างประเทศ
งานหนักแต่ค่าตอบแทนมันคุ้มกับค่าแรงครับ
เซ็กซี่แมนไปไหน เบลค่ะมันเป็นตัวของเราเราก็คิดว่าเป็นงาน ความรู้ของเราแค่นี้เราจะไปทำงานอะไรได้
รุ่นแม่รุ่นเราแล้วก็รุ่นลูกเราไม่มีใครเรียนเลยแม่ไม่ค่อยมีตังค์ เราก็เลยอยากให้หลานเราได้เรียนสูง
ก็เรียนไปด้วยทำงานไปด้วย
พยายามหาเงินให้มันลำบากน้อยที่สุด
เราพยายามเจรจาต่อรองตั้งแต่ day one แล้วว่าเราจ่ายไม่ไหวเขาบอกว่าถ้าคุณจ่ายไม่ไหวเราก็ยึดทรัพย์ อันนี้ออกแบบเอง Yeah, it's my design ทุกวันนี้ก็พยายามจะหาเงินมาส่งทุกอย่างแต่มันก็ทำไม่ได้
ก่อนวันหวยออกเราต้องขายให้หมด
ปึกนี้ทั้งปึก
เป็นเงิน15,000 กว่าบาท
ก่อนที่หวยจะออกชั่วโมงครึ่งแล้ว
เหนื่อยฟรีด้วยค่ะแทนที่เราจะได้เงินตัวนี้ไปให้ธนาคารไปให้งวดรถหรืองวดบ้าน งวดหน้าเราเอาใหม่นะเราต้องสู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บ้านแบบไหนที่เรามองหา
ก็แบบเป็นบ้านที่อยู่ด้วยกันได้หลายๆคนเนี่ยค่ะก็พาทุกคนในบ้านไปอยู่ด้วยกันหมดเลยค่ะ
ความจน ถ้าแม่เรามีเงินเก็บสักก้อนแม่เราได้กลับไปอยู่บ้าน ใช้ชีวิตเหมือนคนแก่คนอื่นทั่วไป อายุขนาดนี้แล้วทำไมยังมานั่งอยู่
แม้มืดมนยังอดทนเพื่อวันข้างหน้า
เงินจะย้ายบ้านมีหรือยังคะตอนนี้
กลั้นน้ำตาเดินหน้าต่อเพื่อทอฝัน
แล้วบ้านหลังนี้
ต่อชีวิต ด้วยสองมือ
เป็นของคนอื่นไปแล้วหนี้หมดไหมคะ
สองเท้าอันแข็งขัน เพื่อพรุ่งนี้อาจมีวันที่มั่นคง
เราเหลืออะไรเราเหลือแค่ลมหายใจกับการต่อสู้